If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมไอตีปาจอยใส่หัวคุณนั่นเองนะอยู่กับ ADM เกมนะครับผมค่าย PG สล็อตอีกเช่นเคย มาต่อกัน ช่วง 9 โมงดีกว่าเพื่อน โบนัสมาแล้ว 9 ถึง 11 โมงนี้นะครับผมเกมรถนะครับผมหัวใจนะครับเมื่อวาน 95 เต็มถังไป1ที กับพระพิฆเนศ นะ ไม่ใช่พิฆเนศทุยบาปเดี๋ยวโชคลาภแห่งคเนศหรือว่าเกมอาบังกับน้องเดะเรานะครับไม่เกี่ยวกับแบบคาเนตเลยกูบอกเลยเกมนี้ <laughs> อ่ะก็อันดับแรกไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือเข้ามาพูดคุยกับเฮียนะผมเป็นแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม มา กาเนชาฟอร์จูน มาดูว่าวันนี้จ่ายหรือเปล่านะครับผมเช้าๆพันนี้300เช่นเคยเลย3 บาทพอแล้วกัน หรือ5ดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว <laughs> 300ไงประมาณ 3-5 บาทกำลังดีนะผมอ้าว ฮัลโหล รู้สึกว่าเหมือนวนลูปหัวเช้ากูก็ขึ้นฟรีบ่อยนะครับแล้วก็มันก็เกลือไปแล้วนะครับมาดูว่าเกมนี้จะเกลือหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเจอแบบยังไงวะ3ที4ทีขึ้นฟรีหลายแบบยังไงวะ3 เกมติดเลยนะเนี่ย แต่ไม่จ่าย เกมนี้ว่าไงเพื่อน ไอ้โอเคไอ้เอ้ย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 เออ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 อย่างง่ายเพื่อน <coughs> เจ็บคอกันเลยโอ้ โอเคลูกเจเพื่อนเลข10มาโอเคระเบิดกำกรอบทองกรอบทองติดกับเคบอกน้องเดะเรา1ดอก โอ้โหลูกคิวสัตว์ถ้าติดนะครับผมนะว่า จังหนับอะจังหนับเลยอะ เลข10บวก A เอาเหลืองจัดนะครับผมแต่กรอบทองช่องที่2คูณ2บวก J คูณ6นะครับผม 7K เหมือนจะเยอะเลย1บาท อ่ะไหลๆมาไหลๆมาทรง A ทรงดีทรงเยี่ยมเลข10ต่อเลยแล้วกัน โอ้เชื่อมโหดว่ะเชื่อมโหดว่ะแต่ bet น้อยแต่ได้ไม่ใช่ bet น้อยหรอกก็ไม่น้อยนะ5 บาทเนี่ย แต่มันจ่ายน้อยจังวะ แปลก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  เนี่ยทรงนี้เลย ที่คุ้นเคย <laughs> และเคยคุ้น โอ้โห ทรงแบบหัวเช้าเลยฟรีเกลือ โอ้ว่าไงบัง เป็น10 บาทนะครับจังหวะนี้ เพราะว่าเฮียขอลองหน่อย พยายามหมุนเป็นชุดๆนะครับผม ถ้าเราอัด bet เราก็หมุนเป็นชุดดีกว่านะครับ กันทรัพย์สินของเรา <laughs> เดี๋ยวเม็ดตูดไปแค่ไรเคเทอร์โบกันรัวๆแบบนี้โอ้โห พระเจ้าช่วยแข่งเกินปุยมุย เฮียเอ้ยปิดเทอร์โบแป๊บกูไม่ไหวแล้ว เอ้ยเปิด เอ้ามีอยู่กดปิดเนี่ย อ้าวเอาเป็นอะไรขึ้นเฉย โอเค โอเคคิดว่าบั๊กกูอะไรวะค้างๆแบบเนี้ยแปลกๆลูกเคเอ้ยทุยลูกคิวโอ้โหจังหวะนี้เคบวก10นะครับผมผางคูณ24ผางเข้าไป 1,000 เรียบร้อยมาแล้ว มาสักทีหนึ่ง กูละมันมือเหลือเกินนะครับผมอยากจะต่อยจอให้พัง <laughs> หยอกหยอกหยอก ไม่หนักหนุนใช้ความรุนแรงนะครับผมหยอก เล่นสมาธิเว้ยอย่าหัวร้อนไม่ดีไม่ดีเลย ย่ามา เลข10ครับท่านผู้ชมย่าไงครับไหลๆมาไหมเลขลูกเจมาต่อเนื่อง เลขเจลูกเจเฉยกู ฮัลโหลเพื่อนเอ่ยเหลือ2หมุนสุดท้ายลูกคิวมาเต็มเกมลงเต็มจอแล้วยังไงยังไง ลูกเคมาต่อเลยจังหวะนี้ดอกไม้จัดสวนบวก กับเทียนไข่ตาใบว่ายังไง ผ่านเข้าไปอีกหนึ่งทีเลข10แล้วลูกเจมาต่อเนื่องโอ้โห ไหลว่ะรอบนี้ เสียแรงที่เลี้ยงมา โอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชมด้านบนสี่ตัวแบบเรียงกันไปตับเลยครับผมได้มาอีก8หมุน เอาเรื่องจัดเลยเอาเรื่องจัดเลย 2,800ครับจังหวะนี้ยังไงต่อลูกเจมาครับผมจังหวะนี้ใครจะแคนต่อมาหรือเปล่าไม่มีแล้ว ลูกเจมาครับผมเคลือบทองด้วยเครื่องเทศนะครับผมแตกเป็นคูณ2คูณ6คูณ12นะครับผ่านเข้าไป1ทียังไงต่อ โอ้เย สุดจัดสุดจัดดอกนี้โอเคเลข10มา น้องเดะเดะโผล่นะมาทำไมวะน้องเอ๋ยไม่ติดคำนวณได้พี่ล่ะ ลูกเจครับผมช่อง2ช่อง3ติดแบบนี้เรียบร้อยสิครับผม QA ไป1ที โอ้วีดีกูดเลยนะครับผมสุดยอดวันนี้ เกมนี้จะถึง 10K ไหมวะ ฮัลโหลฮัลโหลลูกเจ โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแปลกๆอะไรวะงง เมื่อกี้มัน <laughs> ใครเห็นมัน ใครเห็นมันผมไหมตอนแรกมันเป็นทองไอ้ไม่ใช่ทองเลยมันเป็นถ้วยเครื่องเทศอะครับแล้วนี้มันเปลี่ยนเป็นตัวอะไรวะ เอ้ยใครดูย้อนหลังไปดูหน่อยครับผมใครที่ดูคลิปอยู่นะครับย้อนไปดูนะครับมันสลับสับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่างงมากกูหรือว่ามันบั๊ก เหมือนบั๊กนะครับเมื่อกี้ อีหยังวะ หรือว่าบั๊กอยู่ตอนนี้ โอ้โหไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็แตกนะกูให้อภัยมึงบั๊กไปเถิดถ้าแตกอะ <laughs> ใช่ไหมถ้าบั๊กแล้วไม่แตกนะครับวายแล้วแบบนี้ จุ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 อย่าให้บอกใครอย่าให้บอกใครมาลองอัด bet ดูดิบั๊กจริงไหม บั๊กยังไงก็ได้ให้มันแตกอะเพื่อนเอ่ย กูแบบไม่กลัวเลย bet 100ไปหนึ่งทีว่ายังไงเพื่อนเอ๋ยจ้าเอ๋เอาคู่ครึ่งจอจังหวะนี้ครับผมอุ้ยสวยงามเครื่องเทศเต็มจอครับ แล้วลูกคิวอีกหนึ่งทีโอ้โหขึ้น 6,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม 3,075 นะครับดอกเมื่อกี้ มาดู bet 100อิทธิฤทธิ์ bet 100ว่ายังไงเลข10บวกอาบังอาบังแล้วเชื่อมกับน้องเดะน้องเดะแตกกรอบทองเป็นน้องช้างศึกของเราโอ้โหแต่ไม่ได้คำนวณวะ บันเทิงเริงลั่น บันเทิงเริงละบันเทิงไปหนึ่งดอกเลข10ฮัลโหลฮัลโหลบังฮัลโหลฮัลโหลบังฮัลโหลบังบังบวก10นะครับผมลูกเจมาแตกวายเชื่อมน้องอูดมาอีกหนึ่งที 1,200 บังบอกน้องเดะผสมพันธุ์กันเรียบร้อยโอ้โหน้องเดะนี่มาบ่อยจัดเลยนะ เรียบร้อยครับผมโอ้โหไหลจัด 9,000 แล้ว 9,000 แล้ว 9,000 แล้ว เอายังไงเอายังงงยังไงขอสักนิดเถิด ไอ เปรี้ยเม็ดกูว่าเม็ดไอ้สัตว์เอ้ยเปรี้ย ทักทีหนึ่งละกันวัดใจไป วัดใจไป เผื่อมันยังไหลอยู่เผื่อมันยังไหลอยู่ โอ้โหกูว่าแปลกๆแล้ว โหดทีเพอไปทีเป็นยังไงแล้วลูกขึ้นฟรี bet 100นะผมมาดูว่าฟรีสปินนี้มันจ่ายไหมวะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วโอ้โหลูกเจมาครับผมแตกไว แตกไวแล้วเรียบร้อยโคมไฟบวกจะตัดส่วนไปหนึ่งทีนะ พวงมาลัยหรือพวงหรีดเมื่อกี้โอ้เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับน้องอูดน้องฮัว อูดหรือฮัวว่าสรุป ผ่านเข้าไปหนึ่งดอกนะครับดอก bet 100 5,000 สุดสุดจัดสุดจัด 10 20K ถึงไหม 20K ถึงไหม ไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าเม็ดแหละกูว่าเม็ดแหละ ใจบอกใจมึงมาเยอะแล้วไอ้น้อง พอแล้วพอได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีแต่แตกกรอบทองมั้งเหรอวะ โอเคจังหนับอย่างนับอย่างไงเพื่อนเอ๋ยลูกคริวต่อเลยทีเดียวเชียวเลข10ต่อไหมลูกเจมาแทนจังหวะนี้เลข10ติดครับผมมาแล้วคูณ2เอาคูยติด น้องวัวบอกคิวแล้ว <coughs> สุดสุดสุดได้อยู่ 16,000 โอเคไม่น่าเกลียดครับดอกนี้ไม่น่าเกลียดแบบคือเยอะอะแตกเยอะเลยแหละไม่น่าเกลียด 2,000 เอ้ยทุย 8,535 นะเช้าๆนี้กูละมึนหัวจริงๆเอาเป็นว่านะครับผมเป็นไงล่ะ bet 100นะครับผมวัดใจ ก็ ถึงเป้าหมายเราเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเอ่ย โอ้โห โบนัสเช้านี้ให้ไปเลย5ดาว อ่ะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมเป็นแรกเลยใต้คลิปนะครับเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะไปดูเลื่อนไปดู แล้วก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะผมอยากให้เป็นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย เอาเป็นว่าลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ตอนเย็นบ๊ายบาย